สวยนะครับเนี่ย นี่คือโกโก้ผลแรกในสวนของเรานะครับ
<laughs>
ลายค่อยย่อย <laughs> งามขนาด
สวัสดีครับ ผมจารย์อ๋องช่องสร้างและสวนนะครับ วันนี้มากับ ช่างนุนะครับ พาพี่ๆมาชมโกโก้นะครับ ในโซนนี้นะครับ ก็จะมีอายุอยู่ 2 ปีนะครับ ประมาณ 2 ปีแล้วเขาก็เริ่มให้ผลผลิตนะครับ ตอนนี้จะพามาชมต้นที่ ลูกดกที่สุดในสวนนะครับ ดกมากเลยนะครับ พามาชมครับต้นนี้ครับ นี่ครับผม โอ้โห นี่ครับทั้งลูกเล็กลูกใหญ่นะครับ ดอกก็ดกนะครับ ปัจจัยหลักๆของต้นโกโก้นะครับ ที่สามารถทำให้ติดลูกติดดอกเยอะนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแสงแดดนะครับ เมื่อแสงแดดลงกลางๆเยอะเนี่ย ดอกเขาก็จะยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งออกดอกนะครับ แล้วผลก็จะติดตามไปด้วยนะครับ
Okay.
นะครับ อย่างเช่นพวงนี้นะครับ ติดทั้ง4ดอกเนี่ยครับ ติดกันนะครับ เยอะครับ นะครับ นี่ก็ลูกใหญ่แล้วนะครับ ขนาดมือผมนะครับ ใหญ่ฝ่ามือแล้วนะครับ ช่างนุก็ได้ตัดแต่งกิ่งครับหลายๆต้นนะครับ ให้แสงแดดเข้าสู่ตรงกลางต้นนะครับ เพื่อให้ได้ออกดอกเยอะนะครับ ในสวนเรา คิดว่าจะตัดตรงกลางนะครับ แสงก็จะลงไปสู่ลำต้นได้เยอะนะครับผม
Okay.
นี้จะมาปอกผลโกโก้นี่ให้ดูนะครับ นี่ครับ เริ่มแก่แล้วนะครับ ปอกให้ดูกันสดๆตรงนี้เลยนะครับ ดกๆนะครับ ลูกเล็กๆก็มีกัน เยอะแล้วนะครับ ตอนนี้ นี่นะครับ ครับ นี่ให้ช่างนุรีวิวนะครับ
นี่คือโกโก้ผลแรกในสวนของเรานะครับ
<laughs>
<laughs> ลายค่อยย่อย <laughs> งามขนาด ต้นมันอาจจะยังไม่สมบูรณ์ 100% นะครับ มันเป็นต้นขวบกว่าๆนะครับ เกือบ2 ปีนะ แต่ว่า นี่เป็นโกโก้ชุดแรกจริงๆนะครับ เป็นผลผลิตรอบแรกเลยที่น่าภูมิใจมากๆนะครับ
ผลแรก
ปีกว่า2 ปีที่ผ่านมาวันนี้ผมจะผ่าให้ชมนะครับ ว่าองค์ประกอบภายในลูกของเขาจะมีอะไรบ้าง น้ำหนักก็ผมดูแล้วน่าจะ4 ลูกโลนะครับ 4 ลูกโลโลละ15 บาท ลูกละเกือบ4 บาทนะครับ ลูกหนึ่งเกือบ4 บาท ถือว่าเป็นผลไม้ที่โอเคนะครับสำหรับผลผลิต แล้วก็เปลือกของเขาถึงแม้จะไม่สวยนะครับ แต่โรงงานรับซื้อหมดเลยนะครับ
ครับผมสำหรับโกโก้แลนด์ที่เชียงรายนะครับผม
นี่คือข้อดีของโกโก้นะครับ เราไม่ต้องไปเลี้ยงให้ผิวเขาสวยนะครับ ผิวอย่างไรนะครับ ขอให้
ภายในนะ
ภายในโอเคก็คือใช้ได้นะครับ เข้าโรงงานได้ นี่นะครับ
เปลือกก็จะหนาหน่อยนะครับ
เปลือกหนานะครับ เปลือกหนาดีแล้วครับ จะได้น้ำหนัก
<laughs>
นี่
โอ้โห
สวยนะครับเนี่ย
อันนี้ถือว่าสวยเลยนะครับ
โอ้ โอเคเลยครับ โอเคเลยครับสำหรับปีแรก โอ้โห
Perfect perfect ครับ <laughs> No
เปรี้ยวเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานนะครับ
ครับ
เหมือนน้อยหน่า
ลองชิม
ผลสดเขาก็ทานได้นะครับจริงๆ เหมือนน้อยหน่านะครับ คล้ายๆน้อยหน่าจะเป็นพวงติดๆกัน แล้วก็ให้ texture ให้ผิวสัมผัสคล้ายๆน้อยหน่า แล้วก็ผลของเขาเนี่ย ส่วนที่เราจะไปทำช็อกโกแลตหรือว่าโกโก้เนี่ย ก็คือเมล็ดเขาที่อยู่ข้างในนะครับ ก็จะต้องมีกรรมวิธีไปตากแห้งนะครับ
ดูใกล้ๆนะครับ
มีการกระเทาะ มีการคั่วบด อะไรต่างๆ คล้ายๆกับกาแฟนะครับ
Okay.
เฮ้ย อร่อยนะ
ครับ
เปรี้ยวๆหวานๆนะ
เปรี้ยวๆหวานๆครับจะเน้นไปทางเปรี้ยวแล้วก็มีหวานหวานก็หวานเยอะเหมือนกันครับ
เนี่ยเราดูง่ายๆนะครับ ต้นที่เขายังไม่ค่อยพร้อมจะให้ลูกเท่าไหร่ก็ บางลูกที่ สารอาหารไม่ถึงเขาก็จะดำอย่างนี้นะครับ เขาก็สลัดตัวเองทิ้ง แล้วก็ปล่อยให้ ลูกที่ได้รับสารอาหารได้ไปต่อ
ย้ำนะครับที่สวนเราปลูกแบบออร์แกนิกนะครับ
ออร์แกนิกแน่นอนนะครับ นี่นะครับ
ครับ
ดินต้องเย็นนะครับ แล้วก็
ปุ๋ยอินทรีย์
มีปุ๋ยอินทรีย์นะครับ เป็นเม็ดเม็ดปุ๋ยขี้ไก่นะครับ
พี่ๆคนไหนที่สนใจเนื้อหาคลิปเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ในช่องของเราช่องสร้างและสวนนะครับ ทั้ง Facebook YouTube นะครับสำหรับวันนี้ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ดงโกโก้